สวัสดีครับผม มื้อนี้พามาฆ่าหญ้านะครับ มาพ่นยาฆ่าหญ้าในป่าข้าวนะครับ มื้อนี้ ได้ตัวยามาสามตัวยานะครับ สองตัวยา ตัวที่สามเป็นสารจับใบนะครับ ก่อนฆ่าหญ้านะครับ ผมก็ได้บอกไปแล้วคลิปก่อนนะครับ ว่าถ้าอยากให้มันตายดีก็คือหว่านปุ๋ยนะครับ ให้ต้นมันอัวนะครับ ให้มันเขียว เวลาฉีดนะครับ มันจั่งตายเร็ว เพราะว่าต้นมันอ่อนนะครับ ข้อดีในการหว่านปุ๋ยนะครับ ก็คือเวลาพ่นยาแล้ว เราจะบ่ได้มาหว่าน บ่ได้มาลุยนะครับ บ่ได้ลงป่าข้าว เพราะว่าถ้าใช้ยาตัวที่มันเหม็นๆ นะครับ มันก็ขิว แล้วก็หว่านยากนะครับ ก็คือหว่านก่อนให้มันเขียว แล้วก็พ่นยานะครับ หญ้ามันจะตายดีนะครับ หญ้าอยู่นาก็มีกกฟอดน้ำนะครับ กกกาวน้ำ ผักปอดนานะครับ แล้วก็กกทรายนะครับ แถวบ้านเอิ้นต้นสามเหลี่ยมนะครับ นี่ต้นมันสิเป็นสามเหลี่ยม ก็มีดอกนะครับ แล้วก็ไอ้กกสโหนนะครับ สโหน แล้วก็ผักเผ็ดนะครับ ต้นผักเผ็ด แล้วก็มีผักโผเพบนะครับ ที่เขาเอาไปกินกับตำบักหุ่งนะครับ ส่วนมากนางามๆ นะครับ จั่งสิมีผักโผเพบ ถ้าดินบ่ค่อยมีสารอาหารปานใดนะครับ ดินบ่โลม ดินบ่ดำ บ่ร่วนซุยนะครับ มันจะบ่เกิดนะครับ มันจะเกิดนำนาเลิง โอ้ย เมื่อยหลาย เดี๋ยวมาชมตัวยานะครับ ที่ผมได้เอามาฆ่าหญ้านะครับ ตัวนี้เป็นยาฆ่าหญ้า ตัวนี้ฆ่าได้หลายชนิดนะครับนี่ เคนลี่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตหาหม่องนั่งก่อน <laughs> นะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งชื่อสามัญชัดๆ นะครับ กะ โอ้ คือหัวแท้ เพื่อผู้ที่ต้องการอยากซื้อนะครับ ตัวยาที่ฆ่าก็มีผักปอดนานะครับ แล้วก็เทียนนา ตัวยาเคนลี่นี่นะครับ ก็คือฆ่าหญ้าพวกใบกว้างนะครับ ชนิดใบกว้าง ถ้าใบกว้างก็สามารถฆ่าได้เกือบเบิดนะครับ ได้หลายชนิด เพราะว่าแต่ละพื้นที่ก็บ่รู้ว่าหญ้าเป็นแบบใดนะครับ ก็บางพื้นที่ก็บ่คือกันนะครับ แต่ว่าตัวนี้สามารถฆ่าหญ้าพวกใบกว้างนะครับ ตัวนี้เป็นซันพาร์ทนะครับ ตัวนี้ฆ่าได้หลายชนิดแน่นะครับ ชื่อสามัญจดเอานะครับ เพื่อทางบ้านบ่มีนะครับนี่ กลุ่มเดียวกันนะครับ กกทรายนะครับ กกทรายนี่ก็คือ ถ้าผมเข้าใจบ่ผิดก็เป็นบางบ้าน บางพื้นที่ เขาเอิ้นหญ้าผือนะครับ หญ้าผือ หญ้าผือ กกทรายนี่ หญ้าทรายนี่นะครับ กกทรายนี่สามารถฆ่าได้นะครับ บางพื้นที่เอิ้นหญ้าผือนะครับ แล้วก็กกขนากนะครับ ก็เป็นคล้ายๆ หญ้าผือคือกันนะครับ ใกล้เคียงกัน ฆ่าตายคือกันนะครับ แล้วก็หนวดปลาดุกนะครับ หญ้าหนวดปลาดุก หญ้าขาวนกนะครับ แล้วก็ผักปอดนา หญ้าแก้มแดงซี้นะครับ หญ้าแก้มแดงต้นคือข้าว ต้นคือข้าว ตรงรากเขามันจะออกแดงๆ นะครับ แนมเบิ่งผิวเผินนะครับ ว่าแม่นต้นข้าวนะครับ แต่ว่าพอถอนรากขึ้นมาเบิ่งนะครับ มันจะเป็นหญ้านะครับ หญ้าแก้มแดงนะครับ ทางบ้านเอิ้นก็ตายคือกันนะครับนี่ ต้นสโหนนะครับ สโหนนา สโหนนี่ก็ตายคือกันครับ แต่ว่าต้องผสมยาในอัตราที่ค่อนข้าง ก็อยู่ที่ประมาณ 10 กรัมนะครับ ต่อน้ำ 25 ลิตรนะครับ ก็ส่ำที่เขาบอกมาก็ตายอยู่ แต่ว่าถ้าต้นใหญ่แฮงมันก็บ่อยากตายปานใดนะครับ บ่อยากตายแบบถอนรากถอนโคนนะครับ ให้มันต้นยังน้อยๆ นะครับ อ่อนๆ ประมาณส่ำนี้ครับ น้อยๆ ต่ำๆ อย่าทันสูงแฮงนะครับ ถ้าต้นใหญ่สูงแฮงมันตายยากนะครับ มีคือกันครับนี่ ต้นนี้ก็หญ้าข้าวนกนะครับนี่ ต้นใหญ่นะครับ ลำต้นมันจะใหญ่นะครับ ตายคือกันนะครับ ราคาเขาจะจัดมาเป็นชุดนะครับ สามขวด แถวบ้านเขาจัดให้เป็นชุด ไอ้ชุดละ 420 บาทนะครับ แต่ถ้าบางพื้นที่เขาอาจจัดให้สองตัวยานะครับ สองอย่าง แต่ว่าร้านของผมเพิ่นจัดให้สารจับใบนำ สารจับใบนี่ก็บ่ได้ใส่ทุกถังนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นฟองขึ้นมา เราใส่แค่ถังแรกนะครับ แล้วก็ถังที่ห้านะครับ จั่งใส่ ใส่ถังที่หนึ่งกับถังที่ห้า เพราะว่าหม้อนั้นมันก็ยังมีสารจับใบตกค้างที่ยาเราพ่นบ่เบิดนะครับ มันยังเป็นฟองเป็นหยัง เราก็บ่ต้องสมอีกนะครับ สมเทื่อเดียว ตัวนี้สารจับใบตายดีจังนี่ ผมบ่เห็นบริษัทผลิตนะครับ บ่แน่ใจว่าเป็นของบริษัทใด มาแต่ไสวะนี่ สลากมันขาดนะ เดี๋ยวผมจะเบิ่งตัวใหม่ให้ว่าบริษัทใดเขาผลิต มันค้นหาบ่เจอนะครับ พอดีสลากมันได้ตกน้ำ ส่วนมากซื้อมาใช้เจ้าของ บ่ได้เบิ่งว่าบริษัทใด <laughs> ซื้อมาฉีดอย่างเดียวนะครับ บ่ได้คิดพ้อว่า FC ต้องการรู้ว่าบริษัทใด บ่คิดพ้อว่ามันแต่ละพื้นที่อาจจะบ่มีขายนะ เดี๋ยวผมจะพยายามเบิ่งให้นะครับ เดี๋ยวถ้าพ้อเดี๋ยวจะแจ้งไว้ใต้ล่างคลิปให้นะครับ แต่ว่าสารตัวนี้ใช้ดีนะครับนี่ ผสมพวกยาฆ่าแมลงนะครับ หรือว่าฆ่าหนอน ถ้ามีสารจับใบตัวนี้นะครับ พวกหนอนพวกแมลงมันสิตายเร็วกว่าที่บ่ได้สมนะครับ แล้วก็สารจับใบมันก็มีหลายโตนำนะครับ ผมก็ได้ทดลองมาแหน่อยู่ พวกสารจับใบขวดละ ลิตรละ 30-40 บาทนั่นมันบ่ผ่านนะครับ แค่ซ่อยให้จับใบ ใบลื่นใบหยังครับ แต่ว่าตัวนี้มันจะก็ดีของเขาพอสมควรอยู่ นี่ก็เป็นตัวยานะครับ พวกที่ผมเอามาพ่นในป่าข้าว มันจะเฮ็ดให้ข้าวบ่ทรุดโทรมแฮงนะครับ มันจะเหลืองแค่บ่หลายมื้อนะครับ บ่ถึงกับเหลืองแบบเกือบตายนะครับ ถ้าบางตัวยามันสิเฮ็ดให้ข้าวเหลืองเกือบตาย แต่ว่าตัวนี้ข้าวมันจะแค่เหลืองแบบ ถ้าข้าวนะครับ ถ้าต้นมันใหญ่แล้วมันแทบจะบ่เหลืองเลยเนาะครับข้าว แต่ถ้ายังต้นน้อยมันก็มีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าพวกหญ้านี่มันจะตายช้า มันเป็นคล้ายๆ พวกยาดูดซึมนะครับ มันจะค่อยฆ่าไปเรื่อยๆ นะครับ มันจะบ่ฆ่าปุ๊บปั๊บ ประมาณ 2-3 มื้อนี่ยังบ่ทันเห็นผลนะครับ แนมเบิ่งพวกกกฟอดน้ำนะครับ กกเทียนนานี่ หรือว่าหญ้าพวกข้าวนก พวกตายยากๆ จั่งซี้นะครับ มันจะแทบจะบ่เปลี่ยนอาการนะครับ ประมาณ 4-5 มื้อนะครับ มันสิเห็นผล กกไอ้กาวน้ำนี่นะครับ หรือว่ากกเทียนนา มันจะค่อยเหลือง ต้นมันจะค่อยเป็นใบแดงๆ นะครับ ค่อยไปเรื่อยๆ นะครับ จนกว่ามันจะฮอดรากนะครับ มันจะดูดซึมกินลงไปฮอดราก ฮอดใบ ฮอดลำต้นของเขา แทบจะบ่มีอาการนะครับ ในช่วงมื้อสองมื้อนะครับ บ่ต้องตกใจนะครับ เดี๋ยวประมาณอีกจัก 4-5 มื้อนะครับ เดี๋ยวผมพามาติดตามผล พวกยาที่พ่นไปนะครับ มันจะตายดีบ่นะครับ เดี๋ยวจะพาไปพ่นยานะครับ ให้เบิ่งจักถังนะครับ เพื่อผู้ที่ต้องการว่าพ่นแบบใดนะครับ ของผมจะพ่นแบบถอยหลังนะครับ ถ้าลมมันพัดหาเจ้าของนะครับ คือพ่นถอยหลังเพื่อบ่ให้น้ำยามันเข้าตานะครับ